คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีข่าวที่ฮือฮาพอสมควรทีเดียวเกี่ยวกับพรรคไทยสร้างไทยนะคะเพราะว่ามีกระแสข่าวมาว่าหัวหน้าพรรคก็คือคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะอาจจะลาออกไปอยู่เบื้องหลังแล้วก็บอกด้วยว่าไทยสร้างไทยเนี่ยได้โควต้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะแล้วอาจจะมีการผลักดันให้ใครคนอื่นเนี่ยขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนนะคะลองไปดูรายงานข่าวชิ้นนี้กันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเรานัดต่อสายกับคุณหญิงหน่อยเอาไว้ด้วยนะคะรายงานข่าวรายงานแบบนี้นะคะบอกว่าคือเมื่อวานนี้ที่เขาประชุมคณะทำงานเปลี่ยนผ่านใช่ไหมคะพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพทีนี้ในส่วนของไทยสร้างไทยเนี่ยเขามีสสเขตแล้วก็ปฏิริษีรวมทั้งหมดหกคนมีรายงานว่าได้โควต้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็มีการวางตัวรัฐมนตรีเอาไว้สองคนนะคะคนแรกก็คือคุณสุพันธ์มงคลสุธีรองหัวหน้าพรรคและอีกคนก็คือคุณถากรตันสิทธิ์เลขาธิการพรรคค่ะส่วนคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์สสบัญชีรายชื่อมีรายงานข่าวว่าจะลาออกจากตำแหน่งพร้อมกับลำดับบัญชีรายชื่อของพรรคสี่คนด้วยเพื่อหลีกทางให้ผู้พันปุ่นนะคะคุณสิทธาธิวารีเนี่ยได้รับตำแหน่งแทนแล้วก็ไปดูแลสสของพรรคอีกห้าคนทีนี้สาเหตุเขาบอกว่าที่คุณหญิงอาจจะลาออกเนื่องจากว่าต้องการไปอยู่เบื้องหลังแล้วอาจจะผลักดันคุณอนุดิษฐ์นาครทรรพขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปเรื่องนี้จริงไม่จริงยังไง
อืม เออฮะ
เราต้องยืนยันจากปากของเจ้าตัวเองนะคะ
ครับฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณอนุดิษฐ์ก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะแล้วบอกยังไม่ได้คุยกับคุณหญิงเลยแต่คุณหญิงว่ายังไงนะครับตอนนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยแล้วก็สสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งเดียวของพรรคอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหญิงหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณกวางสวัสดีค่ะคุณตั๊ก
ค่ะ โอ้โหมีหลายเรื่องเลยที่ต้องฟังจากปากเจ้าตัวนะคะขอการยืนยันเอาเรื่องแรกก่อนเลยนะคะมีข่าวว่าคุณหญิงจะลาออกแล้วก็ไปอยู่เบื้องหลังข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะคุณหญิงคะ
คืออย่างนี้ค่ะแต่ เรื่องนี้ ที่ได้แสดงความจำนงนะคะ กับทาง ได้เปรยกับทางผู้บริหารพรรคแล้วกันนะคะ ว่าการมาสร้างพรรคเนี่ยก็ต้องการที่ประกาศมาตลอด สื่อมวลชนก็คงได้ยินว่าต้องการเป็นเพียงเสาเข็มเป็นนั่งร้านให้กับพรรคนี้และต้องการผลักดันให้พรรคเป็นสถาบันการเมือง
ค่ะ
ที่ทำงานให้กับประชาชนให้ประชาชนมาเป็นเจ้าของพรรค นะคะและ ที่สำคัญก็คือว่า ปัญหาประชาชนเยอะ มันจำเป็นจะต้องมี มีการทำงานที่เชื่อมโยงให้ประชาชน ไม่ว่าเขาจะเป็นสมาชิกพรรคหรือไม่เป็นเนี่ย ได้มีโอกาสที่จะ มา มา สะท้อนปัญหาแล้วก็ร่วมแก้ไขปัญหากับ กับพรรคนะคะอันนี้ก็เป็นความตั้งใจว่าจะไม่ได้รับตำแหน่งใด
อืม
อืม
ๆได้จริงๆก็แจ้งตั้งแต่ การก่อนการเลือกตั้งละว่าเออไม่จะไม่ลงปฏิริษีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
หรือหรือว่าไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรี แต่ทุกคนก็จะบอกว่า เอ่อขอให้
อืม
ขอให้ ลงสมัครขอให้รับตำแหน่ง แต่ก็พอหลังเลือกตั้งเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ไม่ได้สสเยอะนะ
ครับ
คนทำงานเราก็ไม่ได้เยอะเพราะเราเป็นพรรคใหม่ ความตั้งใจของพี่ก็ยังยืนยันว่าพี่ยังอยากเป็นเสาเข็มเป็นนั่งร้านเพื่อสร้างพรรคให้เป็นสถาบันทางการเมือง ก็ได้ เปรยในที่ประชุมนะคะ ของเราเนี่ยก่อนวันวันที่ยี่สิบ เราประชุมพรรคร่วมยี่สิบใช่ไหมคะยี่สิบเก้าวันจันทร์
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เปรยว่า จะไม่รับตำแหน่งใดๆแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นการประชุมคณะยุทธศาสตร์
อืม
ทาง ผู้ใหญ่หลายคนก็บอกว่าอย่าอย่าพึ่งได้ไหมเดี๋ยวขอหารือกันให้ชัดเจนว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก็เลย เอ่ออาจจะมีข่าวหลุดไปซึ่งก็ไม่ไม่ค่อยตรงนะคะจริงๆก็เป็นสิ่งที่
อืม
ถ้าคนในพรรคก็จะจะได้ฟัง
อ่ะ
ว่า พี่เนี่ยประกาศนี้มา
ครับ
พักใหญ่นะคะมานานละเอางี้ดีกว่า
แสดงว่าแสดงว่าก็คือพอมีมูลแต่ว่าไม่ได้ตรงซะทีเดียว
นะคะ ไป
งั้นขออนุญาตถามว่าอะไรตรงอะไรไม่ตรงได้ไหมครับ คุณหญิงครับ
ได้ ได้ค่ะ
อย่างเช่นที่บอกว่าคุยกับคุณถากร คุณอนุดิษฐ์แล้วก็คุณสุพันธ์แล้วว่าสุดท้ายในบรรดา ลิสต์รายชื่อผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยถ้าคุณหญิงลาออกอีกสามอันดับต่อมาก็จะลาออกแล้วเลื่อนไปจนถึงอันดับห้าให้คุณสิทธาขึ้นมาเป็นสสแทนเนี่ยเรื่องนี้จริงไม่จริงครับ
ก็จริงๆแล้วยังไม่ได้อ่ามันยังไม่ได้คุยกันลึกไปถึงขนาดนั้นพอ
อืม
ได้มีการ มันเรื่องพอรู้ว่าจะมีการรับรอง
ครับ
ค่ะ
ก็เลยพูดพูดจริงจังขึ้นมาว่ามันถึงเวลาที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันตัดสินใจแล้วก็ที่จะทำให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดนะ
อืม
ตัว พี่เองเนี่ยพี่อยากทำงานประชาชนนะคะ
ครับ
ก็ได้ได้แจ้งความจำนงแต่ว่ายังไม่ได้ดิสคัสกัน
อืม
อืม
ถึงรายละเอียดเนื่องจากว่า เป็นวาระสุดท้ายที่ที่แจ้งต่อที่ประชุม แล้วก็ที่ประชุมใช้เวลาประชุมเรื่องอื่นๆมาพอสมควร ก็มีการขอร้องจากสมาชิกในที่ประชุมนะคะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรขอพักืหารือเป็นเรื่องเป็นราวหลังจากประชุมพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้คือเมื่อวานคือการประชุม
ค่ะ ค่ะ อ ม ค่ะ ค่ะ
ร่วมของหลายๆพรรคซึ่งเราจะยุ่งนะคะเพราะเราเป็นเจ้าบ้านต้อนรับเขามันจะยุ่งมากหลังจากนี้ขอคุยกันอีกทีนึงได้ไหมนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
อืม ค่ะ
ก็ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องข้อเท็จจริงเรื่องที่สองเรื่องของการเลื่อนตำแหน่ง
ครับ
ต่างๆเนี่ยก็เลยยังไม่ได้คุยแต่ในความเห็นส่วนตัวของพี่เนี่ยพี่ก็พูดแล้วพี่จะเป็นแค่เสาเข็มเป็นนั่งร้านให้คนใหม่
อืม
นะ
อืม
ที่มีฝีมือที่เขาเข้ามาทำงานนะทางการเมืองให้คนรุ่นใหม่ในพรรคนะคะ
ฮะ
ท่านอย่างคุณสิทธาคุณอนุดิษฐ์ก็ถือว่า ก็เป็นรุ่นต่อรุ่นต่อจากพี่อ่ะยังไงเขาก็ต้องเป็นผู้ที่จะรับในการที่จะรันพรรคต่อไปอยู่แล้วนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็มีคนใหม่ๆที่เข้ามา ก็คิดว่าอยากเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้แล้วเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ยังทำงานพอร์ตพรรคเต็มที่และทำในสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันอยากทำก็คือการไปช่วยชาวบ้านไปอยู่กับชาวบ้านอันนี้คืองาน
ฮะ ครับ
อ๋อ
ที่ถ้าถ้าคุณกวางคุณตาจะเห็นภาพที่ที่จะอยู่ในชาวบ้านเยอะมาก
ลงพื้นที่ใช่ไหมคะอ่าแปลว่าถ้าตำแหน่งหัวหน้าพรรคยังยืนยันว่าคุณหญิงยังยังเป็นตำแหน่งหัวหน้าพรรคอยู่ใช่ไหมคะ
ฮะ
ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าในส่วนอื่นๆก็อาจจะมีการผลักดันคนใหม่ๆขึ้นมาใช่ไหมคะคุณหญิงคะ
ก็เนื่องจากว่าเราหนึ่งเราเราได้ตำแหน่ง
อืม
น้อยเราก็เปิดอยากจะเปิดโอกาสให้
ครับ
เราเป็นหัวหน้าพรรคอ่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเราเราทำงานกันเนี่ยเราต้องทำงานกันด้วยความเสียสละ ต้องทำงานด้วยการที่มองกันอย่างเป็นพี่เป็นน้องเสียสละเป็นพี่เป็นน้อง เราก็อยากจะสนับสนุนคน ใหม่ และคนรุ่นใหม่ในพรรคเนี่ยให้เขาได้มีบทบาทมีโอกาส ตัวเราเองก็เป็นในท้ายเรือเป็นนั่งร้าน นะคะ เอ่อเป็นสะพานเชื่อมพวกเขา แล้วก็ทำในสิ่งที่มันจะทำให้พรรคได้เป็นสถาบันการเมืองที่เป็นของประชาชนจริงๆ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
ครับ
ตอนนี้ชาวบ้านทุกข์มากนะคะ
ครับคือคุณ
อันนี้เป็นความตั้งใจแต่ว่า
ครับ
ข้อสรุปเนี่ยเนื่องจากว่าที่ประชุมก็บอกว่าขอให้ ประชุมกันอีกครั้งหนึ่งขอรอกันก่อน
เออ ครับนั่นสิ
อ่าแต่ที่เป็นก็ยอมรับว่าเป็นความตั้งใจมา
ครับ
มา ตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ
ฮะ ครับ คุณหญิงตั้งใจ แต่ก็อาจจะต้องถามคนอื่นด้วย เพราะว่าอย่างคุณอนุดิษฐ์เอง คุณสิทธาเองเนี่ย เราไม่ประหลาดใจ เพราะว่าก็มากับคุณหญิงไปไหนไปกัน เรียกว่าเป็นพี่น้องเป็นศิษย์รักกัน แต่อย่างคุณถากร คุณสุพันธ์เนี่ย ทั้งสองท่านก็ยังไม่เคยเป็นสสเลย จะเลื่อนผ่านเข้าไปจริงๆเนี่ย ก็ต้องคุยกันก่อนหรือเปล่าครับ คุณหญิงครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
อืม
ใช่ก็คุยทุกอย่างเราคุยกันอย่างพี่น้องแล้วก็คุยกันเอา เรียกว่าผลประโยชน์สูงสุดของ
ครับ
ขององค์กรและไม่ใช่ประโยชน์องค์กรโดยตรงมันเป็นการที่เรา
ค่ะ
สร้างองค์กรให้แข็งเพื่อให้เป็นเครื่องที่ทำงานที่ดีที่สุดให้กับประชาชน
ฮะ
คุยรอบต่อไปเมื่อไหร่คะ
ครับ
เป็นรอบที่แบบตัดสินใจเลยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเมื่อไหร่คะคุณหญิงคะ
เออ
ก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้นัดกันปกติเราประชุมกันทุกวันจันทร์
ครับ
นะคะ
ค่ะค่ะ
ฮะ
ก็เอาเมื่อวานนี้ก็ได้คุยกันนิดหน่อยหลายๆคนก็ พอมีแหล่งข่าวซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะทุกคนก็ไม่
ฮะ
อา
สบายใจว่า
<chuckles>
ไง ก็จะให้พี่
เออ
เพราะมันมีเรื่อง
ไปรายงานตัวก่อน
เออ
อ๋
ให้พี่ไปรายงานตัวก่อน
เออ
อ
พี่ก็ต้องไปรายงานตัววันนี้นะ
ค่ะ
ฮะ
อ
แต่
ไปราย
า
ข่าวมาละเอียดมากเลยครับ
งานความเป็นสสมันก็เกิดขึ้นแล้ว
โควตาก็มีด้วยคุณหญิงค่ะ
มันถึงไม่ เกิดขึ้น
เห็นบอกว่าไทยสร้างไทยอ่ะสสหกคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวมาด้วยค่ะ
อืม
ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นยังไง
อ๋อนี่อัน
มาไง
คะ
นี้ผิดเลย
ครับ
อันนี้ผิดเลยไทย
อ๋อ
อืมยังไงคะ
ไปพูดเรื่องตำแหน่งเลย
ครับ
แล้วก็ไม่ทราบว่าแหล่งข่าวพูดมาอย่างไรแต่
อืม
อืม
เป็นใครอะนะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ผิดเลยเราไม่ไม่ได้มามาพูดกันเรื่องตำแหน่งวันนี้เนี่ยเรายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องช่วยกันประคับประคองตั้งรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยให้สำเร็จก่อน
ครับ
นะคะ ประโยชน์ของประเทศชาติประโยชน์ประชาชนต้องมาก่อนแล้วก็ประโยชน์ของพรรคประโยชน์ของตัวบุคคลมันต้องเป็นลำดับไปอันนี้พี่พูดในพรรคอยู่ตลอดเวลา
ครับฮะเพราะฉะนั้น
สั่งสอนคนใน
ข่าวนี้ผิดแน่นอน ไม่เคยพูดเรื่องกระทรวงไม่เคยพูดเรื่องรัฐมนตรี
เอานี้ผิดแน่นอน ไม่ไม่ไม่มีเลยแล้วในที่ประชุมเมื่อวันศุกร์เออขอโทษวันจันทร์เนี่ยก็ไม่มี
เออ คือ ครับ
มีประชุมเรื่องเรื่องนโยบายที่เราจะนำไปเสนอแล้ววาระสุดท้ายพี่ก็ถือโอกาสคือจะจริงๆประธานต้องแจ้งที่ประชุมก่อนไงถ้าแจ้งที่ประชุมเดี๋ยววงแตกพี่ก็เลย
คือ อืม
อืม
<laughs> ครับ
กะว่าเอาประชุมเรื่อง
อ่า
นโยบายที่ต้องไปนำเสนอ ในการประชุมคณะกรรมการประสานงานเราคุยเรื่อง
ครับ อืม
สามพัน บาทมันจะเป็นประโยชน์ต่อการลดค่าใช้จ่ายการสร้างรายได้อย่างไรบำนาญประชาชนนะมันไม่ใช่ประชานิยม
อืม อืม ครับ
ก็อธิบายว่าเดี๋ยวเราต้องอธิบายต่อเรื่องเรียนฟรีจบปริญญาตรีลดเวลาเรียนลง
ครับ อืม
สามถึงสี่ ปี
อืม
ดียังไง
ฮะ
ประชาเด็กจะเข้าถึงโอกาสไม่ต้องเป็นหนี้กยศไม่ต้องหลุดออกจากระบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เอ่อก็คุยกันแต่ละหัวข้อหัวข้อมาวาระสุดท้ายพี่ก็แจ้งแต่ว่ามันก็ใช้เวลาประชุมสามชั่วโมงละ
อืม
เอ่อหมดเวลาเนื่องจากหลายคนก็พอเย็นแล้วต้องไปงานนู้นงานนี้พี่ก็มีงานศพก็เลย
ครับ
ค่ะ
ได้คุยแค่ แค่
นนโยบายเหล่านั้นครับอ่า
เอ่อพอประมาณ ก็ เรื่องนี้พี่ก็แจ้งที่ประชุมเนี่ยก็เสียงก็แตกอ่ะก็ส่วนใหญ่ก็ยังไม่อยากให้ตัดสินใจเคลื่อนไหวอะไร
อืม ครับ
เพราะวานนี้ก็หลายคนก็มาขอร้องว่ายังไงสถานะความเป็นสส เอ่อไปมีแล้วยังก็ไปรายงานตัวพาพาสสใหม่ไปรายงานตัววันนี้ซะเลย
ค่ะ
อืม
พี่ก็รับปากว่าโอเคเพราะว่ายังไงพี่ก็มีความเป็นสถานะเป็นสสก็ต้องไปรายงานตัว
อืม ค่ะ
ครับ คือ
นะคะ
ครับคือ
อ่าเพราะยังไงไม่ไปรายงานตัวก็ยังเป็นอยู่
ฮะ คือเวลาพูดถึงคุณหญิงหน่อยเนี่ย หลายคนจะเห็นภาพขออภัยนะครับ แต่เราจะเห็นภาพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลอยมาว่า เอ๊ะ ถ้าสุดท้ายจะมีสักหนึ่งโควต้า น่าจะเป็นกระทรวงนี้ สธแน่เลย แต่ปรากฏว่าพอข่าวออกมาแบบนี้และมีใช่
เป็นท่องเที่ยว
และมีชื่อคุณถากร ชื่อคุณสุพันธ์ว่าเป็นแคนดิเดต
ค่ะ
มันก็เลยเออ หรือว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็พอเป็นไปได้นะเออ มันพอเป็นไปได้ เพราะว่าคุณสุพันธ์นะจากทางอุตสาหกรรมเองอ่ะคุณถากรจากทางเอกชนเองก็เลยดูมีความเป็นไปได้
เอกชน
ถามตรงๆในใจแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้มีการประชุมในที่ประชุม ในใจทั้งสองท่านพอเป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีของพรรคได้ไหมครับ
คือในพรรคมีหลายคนแล้วก็เอาในใจไม่ได้เพราะว่าความเป็นองค์กรมันจะต้อง
ครับ อืม
เอ่อมีการหารือกันแล้วก็ ฟังเสียงการโหวตกันนะนะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
มันก็เป็นหลักการประชาธิปไตยในพรรคนะคะดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น คุณ สุพันธ์คุณถากรคุณสิทธาคุณรุดิตก็เป็นคนมีความสามารถทั้งสิ้นยังมี
คุณถากร สิทธาค่ะ
ครับ
อีกเยอะ
อืม ค่ะ
อืม
นะคะ คุณอุดมเดชเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วมีหลายคนนะคุณสุธาหลายคนค่ะแต่
อืม
ค่ะ
ว่า พรรคเราเนี่ยส่วนใหญ่เราอยู่กันเราต้องเรียกว่าเราอยู่กันด้วยความเสียสละเราเป็นพรรคใหม่
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ทรัพยากรเราก็ไม่ได้เยอะ เราก็สู้ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นว่า เราอยากจะมาเปลี่ยนแปลงทำพรรคการเมืองที่ไม่ใช่เป็นพรรคของนายทุนเราถึงนิยามว่าพรรคเราเป็นพรรคคนตัวเล็ก
ครับ
นะทำเพื่อประชาชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ คงต้องหารือกันนะคะ
ค่ะ
ต้องหารือกันส่วนกระทรวง
อืม
ก็ในใน โซเชียลของตัวเองก็จะมีคนเชียร์ไปนั่งกระทรวงสาธารณสุขเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ปัญหา อะไรต่างๆก็ต้องบอกว่า พรรคเราได้ เสียงไม่เยอะ
อืม
เราคงไม่ได้กระทรวงใหญ่อันนี้ก็พูดกันตรง
ครับ
อืม
ๆนะคะ ก็พูดกันตรงๆแล้วเราก็ไม่อยากจะไปตั้งเงื่อนไขอะไรที่ทำให้การตั้งรัฐบาล เอ่อเป็นปัญหา
ฮะ ฮะ
เข้าใจค่ะ
พรรคไทย ปัญหาน้อยสุดไม่พูดอะไรเลย
ครับ อืม
มีปัญหาพยายามทำตัวให้ไม่มีปัญหาอะไรเลยเอางี้ดีกว่า
ฮะ
ค่ะ
ครับอ่า
นะคะ
อันนี้เห็นด้วย
แล้วจริงๆในแปด ในแปดพรรคเขามีการพูดคุยกันเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีบ้างหรือยังคะคุณหญิงคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุยกันบ้างไหมคะ
ก็พรรคใหญ่สองพรรคอาจจะพูดกันแล้ว
อืม
อืม
เพราะว่าเขาเป็นองค์ประกอบสำคัญในการตั้งรัฐบาลอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อันดับสองคงพูดกันแล้วค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่ารายละเอียดเราไม่ทราบนะคะ
ค่ะ
ฮะ ฮะ
อืม ค่ะ
คุณอนุดิษฐ์เนี่ยพูดเล่นๆบอกว่าได้คมนาคมก็ดี <laughs> แต่จริงๆแล้วถ้าสุดท้าย ถ้าสุดท้ายมันได้ท่องเที่ยวและกีฬาจริงๆ
พูดเล่น
ทางด้านของไทยสร้างไทยก็พร้อมรับ
เอ่อยังยังยังไม่ทราบเลยค่ะจริงๆยังไม่ได้คุยเลยพูดตรงๆเราไม่เคยไป request ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็ ไม่ยังไม่ทราบจริงๆคือยังวันนี้ก็คือให้ความร่วมมือในการเดินหน้าให้สำเร็จไปก่อน
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ในส่วนของพรรคก็คือเดี๋ยวว่ากันอีกทีใช่ไหมคะ
แล้วค่อยมา
เรื่อง เรื่องกระทรวง
ใช่
แต่จำได้ว่ารอบที่แล้วอ่ะ
คือถ้าเราถ้าเรา ไม่ไม่อยู่ด้วยความเสียสละ
อืมอืม
เราไม่มองให้มันเป็น เรื่องของการที่เราต้องมาร่วมมือกัน
ค่ะ
ที่จะแก้ไขปัญหาประชาชนจะเอาตรงนั้นจะเอาไอ้นี่ไอ้นี่ก็จะเอาไอ้นั่นก็จะเอาเนี่ย มันเดินหน้าไม่ได้หรอกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับไทยไทยเนี่ยเราก็สร้างวัฒนธรรมภายในพรรคว่าขอให้ทุกคนเสียสละนะคะ
ครับ
ค่ะ
และขณะเดียวกันการปฏิบัติต่อ
อืม
คนที่จะมาร่วมงานกับเราเราก็ปฏิบัติแบบนี้เหมือนกันเราก็เสียสละจะเห็นว่าเราไม่เคยมีปัญหาสร้างปัญหาภายนอกภายในอะไรเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณหญิงคะขอถามในเรื่องของความร่วมมือความสัมพันธ์ในแปดพรรคร่วมหน่อยนะคะคือตอนนี้ใครๆก็บอกว่าการเมืองไทยอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะถ้าสถานการณ์เปลี่ยนคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกเรื่องของแปดพรรคร่วมยังจับมือกันเหนียวแน่นหนึบอยู่เหมือนเดิมไหมคะคุณคุณหญิงคะ
คือสำหรับสำหรับไทยสร้างไทยเนี่ย เรา เรามีความซื่อสัตย์เนาะแล้วก็อย่างที่บอกอะเรา
ครับ
ปฏิบัติ ต่อคนอื่นเหมือน sisterhood brotherhood แต่เป็นพี่เป็นน้องนะคะ
อืม
แต่มันไม่ได้อยู่ที่เงื่อนไขของไทยสร้างไทย ที่ตอบไม่ได้จริงมันอยู่ที่เงื่อนไขของพรรคใหญ่สองพรรค
อืม
เพราะเราไม่ได้มีเสียงที่มีนัยยะขนาด
อืม
นะคะ มันก็อยู่ที่สองพรรคอะว่า
อืม
ถ้าคุณพิธาไม่ได้เขาจะตกลงกันยังไงหรือเขาจะดันคุณพิธาต่ออะไรเงี้ย
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับสองพรรคใหญ่อะค่ะซึ่ง
ครับ
อืม
ก็ยังไม่มีการพูดถึงประเด็นนี้กันเนาะ
อืม
ค่ะ
อืมอืมค่ะ
อ่ะคงต้องรอดูจริงๆเพราะว่าณตอนนี้สถานการณ์การเมืองมีเรื่องน่าจับตาหลายเรื่องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องดูกันแบบวันต่อวันก็ได้แล้วถ้าสมมติขออนุญาตถามเป็น scenario ถ้าถ้าสุดท้ายวันหนึ่งกลายเป็น
อะไร อะไรเกิดได้
กลายเป็นเพื่อไทยจริงๆที่ขึ้นมาเป็นแกนนำรัฐบาลสมมตินะครับแทนไทยสร้างไทยยังโอเคกับ
ค่ะ
scenario นี้ไหมครับ
ก็ถ้า ถ้าไทยสร้างไทยก็ถ้าเป็นเพื่อไทยแล้วก็เป็นแพ็คแบบนี้
แบบเดิม
เราขัดค่ะเราก็ไม่ขัด
อืม ครับ
นะคะ
อืม
ค่ะเราก็ไม่ขัดหรอกค่ะนะคะเราก็ต้องสนับสนุนกันต่อ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะสุดท้าย
เราไม่โตมีปัญหาแต่วันนี้เนี่ยคือเราก็ต้อง
ได้ค่ะ
ต้องพยายามทำให้มันเกิด รัฐบาลประชาธิปไตยที่ประชาชนหวังให้เร็วที่สุดนะคะ
ครับ
ค่ะคุณหญิงคะขอถามเอาสั้นๆอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองมากเมื่อวานนี้ไทยสร้างไทยเป็นเจ้าภาพใช่ไหมคะสรุปแล้วที่ทำการพรรคไทยสร้างไทยนี่คืออยู่ในบ้านคุณหญิงหรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้ค่ะ
<laughs> หลายคนสงสัย
อืม
เราสร้าง ที่ทำการอยู่ค่ะนะคะซึ่งก็เสร็จไป
อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะแต่ช่วงที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยจริงๆมันล่าล่าช้ามานะคะฝนตกหนักทั้งปีถูกไหมคะปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ทำให้การก่อสร้างล่าช้าเราทำการก่อสร้างไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอยู่ที่ถนนเทิดราชัน
ค่ะ
เขต ดอนเมืองค่ะ
ค่ะค่ะแล้วอัญชันมะนาวไปหาซื้อได้ที่ไหนคะเมื่อวานนี้หลายคนอยากดื่มมากเลย
ครับ
<laughs> อัญชันมะนาวจากไทยสร้างไทยด้วยนะคะ
ฮะ
ต้องต้อง
ฮะ
รสชาติอร่อยมากนะคะเดี๋ยวยังไง
ค่ะค่ะ
ครับ
ส่งไปให้ชิมนะคะ
ฮะ
ได้หรือ
ได้ครับ
เดี๋ยวเรา
ว่าถ้า
ขอบพระคุณครับ
ที่ที่ที่ทำการพรรคใหม่เราจะมี
คาเฟ่เหรอคะ
อาคารที่ มีทั้งคาเฟ่มีทั้ง co-working แล้วก็มีทั้ง ที่ทำเวิร์กช็อปทำ hackathon เราจะเป็น food lab นะคะ
ครับฮะ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
เพื่อที่จะ ช่วยประชาชนมาเรียนรู้
ค่ะ
ครับ
ช่วยสร้างอาชีพแล้วก็ช่วยเกษตรกรค่ะ
ครับ
อ่าค่ะ
ครับได้ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยคุณหญิงคะที่ออกมาเคลียร์หลายประเด็นสงสัยนะคะ
วันนี้ ขอบพระคุณครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอดูว่าสุดท้ายจะออกกระทรวงอะไรนะครับ
ขอบคุณค่ะเป็นรายการแรก
<laughs> ขอบพระคุณครับ
รายการ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ คุณหญิงค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ นี่เท่ากับว่าเดี๋ยวนี้ทุกพรรคเขาจะต้องมีเมนู signature
มีเพื่อไทยเขามีเอ่อมิ้นท์ช็อก
ฮะ
เอ่อก้าวไกลเขามีกาแฟส้มไทยสร้างไทยเขามีอัญชันมะนาวเพราะสีเหมือนของเขาไง
เออ อัญชันมะนาว ครับ
ของเรามีเนชั่นบลู
อ๋อเออจริงเออจริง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 เนชั่นคอฟฟี่ใช่ไหมสยาม
มาชิมได้แล้วเนชั่นบลูเราอร่อยนะ เนชั่นกาแฟนะคะ
เออครับ